สวัสดีครับ FC ทุกท่าน อันนี้ชม University ในพอร์ตนาน ฤดูใบไม้ร่วง นี่ดูดูดูเป็นธรรมชาติมากเลยครับ ลมมาใบไม้ก็จะปลิวร่วงแบบ ธรรมชาติสุดๆ เป็นใบไม้สีทอง ถ้าผิดพลาดในประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่หัดทำ YouTube ยังไม่คล่องเท่าไหร่ อุปกรณ์ก็ยังไม่ครบ ชีวิตในต่างแดน ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เป็นสวนหน้ามหาลัย อยู่แบบธรรมชาติมาก ที่นี่ก็จะรักธรรมชาติ อยากให้ FC เห็นตอนลมมาใบไม้ร่วงแบบธรรมชาติมากสวยงามค่ะ มหาลัย สวย คนไทยในต่างแดน ชีวิต ชิลๆกับความหนาว <laughs> อันนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่ เพิ่งจะเริ่ม กินอยู่ง่าย แบบสบายๆนี่ พอลมมาใบไม้ก็ร่วง แบบธรรมชาติมากเลย ต้องจังหวะลมมาแรงๆ ก็จะร่วงเยอะทีเดียวกร้าวเลย ก็ปะปายสองสามใบ สวยมาก มหาลัยสวยมากครับ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย สวัสดี FC FC อันนี้คือสถานที่อะไร อันนี้
ประวัติศาสตร์
University
University นี่ ทางนี้เลยค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์ของโรงเรียน
เปลี่ยนค่ะคุณแม่ฤดูเปลี่ยนใบไม้ผลิ
อ่ะ สวัสดี FC ก่อน ดีค่ะ หนาวยังไงก็ทนเพื่อ FC จะได้ดูความสวยขอ
เห็นไหมใบไม้เริ่มเปลี่ยนฤดูเปลี่ยนสี
งธรรมชาติ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเพราะว่าโควิด
ใช่
แล้วก็แอบมาถ่ายดู
นี่ต้องใส่หน้ากากนะ
สวย
หลังจากออกจากสวนนี้ ในส่วนนี้ที่ถอดหน้ากากได้เพราะว่า เราอยู่กันแค่สองคน โอเค
เปลี่ยนฤดู
งั้นบอกให้ FC ดูใบไม้สีทองหน่อย
ดูใบไม้สีทองจะรวยแล้ว
<laughs> ต้นไม้ยังรวยเลยบ้านนี้ สวัสดีสวยๆ สวัสดีสวยๆ
อันนี้เป็น เคแล้วอ้วนเหรอคะ
ตำนาน สวัสดีสวยๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe นะครับ